สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราจะพามือใหม่หัดปลูก คือมือเก่านี่รู้หมดแล้ว ว่าวิธีการเร่งราก ให้ต้นไม้เขามีการ แตกรากฝอย อะไรแบบเนี้ย ให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะได้ดูดสารอาหารดูดธาตุอาหารไงเขาจะได้มีการเจริญเติบโตที่ รวดเร็วและแข็งแรงคือการเร่งราก ทำให้รากเขา แตกแล้วก็มีการ ดูดธาตุอาหาร พูดไปแล้วพูดอีกย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นแหละ <laughs> เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยเตรียมน้ำไว้3 ลิตรอันนี้น้ำในกระป๋องนี่แหละประมาณ3 ลิตรเพราะเราตวงจากขวดเนี่ยถึงได้รู้ว่า3 ลิตร เพราะน้ำในนี้ 1.5 ลิตรใช่ไหม เนี่ย 1,500 มิลลิลิตรก็คือ 1.5 ลิตรนั่นแหละ เข้าใจใช่ไหมว่าจำเอาไว้ว่า เวลาพูดถึงมิลลิลิตรปริมาตร จะ เอาขวดนี่แหละเอามา ทำให้เห็นว่า เราเอามาตวงนะเนี่ย <laughs> ตวง ถึงจะได้รู้ว่าเนี่ยกระป๋องแบบนี้3 ลิตร ใส่ไปอย่างละ1 ช้อนโต๊ะได้เลยที่เหลือค่อยเอาไปลดราดที่อื่นแป๊บหนึ่ง นี่1 ช้อนโต๊ะ คนคนคนละลายละลายละลายไป กะปิกะปิ ใครมีเครื่องดื่มเครื่องดูด <laughs> แล้วเล่นผ่านกันนี่ ขยี้บี้บี้ก็ได้ ใส่ไปเลย เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคน ความรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ ทำอะไรที่เราชอบเรารักเนี่ยมันจะสนุกสนาน ทำอะไรที่เราถนัด แล้วเราก็เอามา แบ่งปันกันไป อ่ะชูรสใส่ไป รู้เปล่าว่าน้ำอันเนี้ยเขาสามารถทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยสามารถ ต่อไข่ไปสัก1 ฟองทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ คนๆให้ละลายไปนะจ๊ะ เร่งรากใส่เลย7 วันครั้งก็ได้ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห ที่เพาะจากเมล็ด เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัดกิ่งปักชำ หลายคนยังไม่รู้นี่อย่างเงี้ยตัดแล้วก็ทิ่มลงดิน ไหน ถ้าเกิดเห็นเขาโตมาอุ้ยตายแล้วขอโทษฟิงอุ้ยเกือบเหยียบฟิงแน่ โอ้ย แม่ก็เกือบร้องเลยไม่ร้องสักแอะเลยฟิงเอ้ย เหยียบหมา น้องหมาฟิงเขาชอบมา นั่ง อยู่ข้างๆเราเวลาเราทำคลิปไง แต่เดี๋ยวนี้ก็ลุกไม่ค่อยไหวแล้ว อุ้ยตายแล้วเกือบแล้ว เกียบแล้วเห็นป่ะ เวลาเราจะตัดแต่งกิ่งให้เขาเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ยให้เขาแตกเป็น2กิ่ง3กิ่ง อย่างเงี้ย เราสามารถตัด เห็นไหมเขาแตกมาเนี่ยตัดอย่างงี้ทิ่มลงดิน เนี่ย ปักลงไปอีก ขยายพันธุ์ด้วยการตัดยอดปักชำตัดกิ่งปักชำ ได้ หลายคนรู้แล้วหลายคนปักติดแล้วหลายคนทำก็ยังไม่ติดสักที เนี่ยนี่คือการขยายพันธุ์ เอานี่ดีกว่า เนี่ยอย่างนี้จิ้มเข้าไป ปิดไว้ให้แน่นๆ อย่าให้อากาศเข้า เรียนรู้กันไปนะจ๊ะทุกคนหลายคนรู้แล้วนะ ว่าสามารถตัดกิ่งปักชำได้ แต่มันมีข้อที่เรา สังเกตว่าถ้าตัดจากพวกยอดอ่อนๆจากการเพาะเมล็ด จากกิ่งที่เพาะจากเมล็ดมันจะติดง่ายกว่าที่ไปตัดกิ่งแก่ๆของต้นน่ะ แต่มันก็สามารถขยายพันธุ์ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถตัดมาจิ้มๆได้อีก ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราช่วงนี้เราก็จะอัดคลิป ลงช่อง ที่เปิดสร้างรายได้ได้ ช่องต้อมชฎาปลูกผักสวนครัวช่องต้อม รักการปลูกผัก เพื่อที่กระตุ้นให้เหรียญมันขึ้นมา ซึ่งเราไปพูดไว้ในช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants แล้วว่า เราทดสอบระบบของ ช่องต้อม รักการปลูกผักมา6เดือนเกือบ7เดือน ทดสอบระบบนะต้องยอมสูญเสียรายได้ตรงนั้นเพื่อ การทดสอบของเราเอง ที่จะได้รู้จริงไงว่า เราไม่ได้ลงคลิป ยาวมา6เดือน เหรียญมันจะขึ้นไหมลงแต่ short video short video เนี่ยเป็นเวลา6เดือนกว่าปรากฏว่าเหรียญขึ้นนะ แต่เขาจะขึ้นช้า ทีนี้ เริ่มเอาใหม่ทดสอบระบบใหม่ เอาทำคลิปยาว 2-3 นาที4นาทีอะไรเงี้ย ปรากฏว่า เริ่มปล่อยคลิปยาวสลับคลิปสั้น ปรากฏว่าเหรียญ เริ่มดีดตัวขึ้นมา เริ่มดีดตัวขึ้นมาเพิ่มจากการที่เราทำ short video เลยช่วงนี้ก็จะอัดคลิปแบบ ยาวหน่อย แล้วก็ลงสลับกับ short video เท่านั้นเองนี่เป็นการทดสอบของเราเองนะ คือช่อง3ช่องที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยต้อมชฎาปลูกผักสวนครัว ช่องหลักของเราก็คือช่องต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants นั่นคือช่องหลัก แล้วช่องต้อม ปลูกผักกินเองไม่ใช่ต้อมรักการปลูกผัก3ช่องนี้เป็นช่องที่ มีเหรียญเข้ามาสะสมเหรียญเข้ามา แต่ทุกช่องต้องครบ100เหรียญ ถึงจะโอนเข้าบัญชีเรา เข้าใจใช่ป่ะ ทุกช่องจะต้องมีเหรียญครบ100เหรียญถึงจะโอนเข้าบัญชีเราไม่ใช่3ช่องรวมกัน100เหรียญแล้วถึงจะโอนเข้าบัญชีเราไม่ใช่ช่องแต่ละช่องเขาแยกกันเป็นเอกภาพของเขา แล้วก็ช่องตอนนี้เราจะปล่อยคลิปสั้น สลับคลิปยาวเว้น ช่องคือช่องต้อมปลูกผักกินเองต้อมปลูกผักกินเองมันมี ยอดสะสมชั่วโมง 9,000 กว่าชั่วโมงแล้ว แต่ในเปิดสร้างรายได้ตอนนี้ ชั่วโมงลดลงมาอีกเหลือ700กว่ามั้ง เพราะว่า กฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเนี่ยคือ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงภายใน1ปี ถ้าสมมติเราได้ 3,900 แล้ว กำลังจะถึง ปีแล้วนะกำลังจะครบปีแล้วนะ แล้วถ้ามันไม่ถึง 4,000 มันเริ่มใหม่ เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยหลายคนเนี่ยท้อแล้วก็เลิกทำช่องไปแล้ว นะมาทำให้พี่ยูอ่ะไม่ได้กินเงินค่าโฆษณาของพวกเราอ่ะ เห็นป่ะ คนไหนเลิกทำช่องไปแล้วก็ยังมีโฆษณาวิ่งเข้าอ่ะ วิ่งเข้าดึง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  คนไหนที่ทำช่องใหม่ๆมาเริ่มใหม่ๆเขาก็ไม่รู้ว่ามันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนกว่าจะได้ 4,000 ชั่วโมงถ้าไม่มีทีมงานโปรโมทช่อง ถ้าไม่มีช่องใหญ่ดัน ถ้าไม่ยิง ad ถึงแม้จะตัดต่อคลิปดีเนื้อหาดีมันก็ไม่ได้ เพราะเราเห็นตัวอย่างเยอะแยะตะแปะเป็นลมแล้ว หลายคนเพิ่งมาทำช่องแป๊บเดียวผู้ติดตามเป็นแสน ไอ้นั่นคืออะไรและเป็นช่องที่ธรรมดามากเลยเป็นช่องแบบชีวิตส่วนตัวมากเลย ไม่ใช่คนดังคนมีชื่อเสียงใครเขาจะมาติดตามใช่ไหมทำส่วนมากเราก็จะได้เห็นซับผีวิวปั่นของทีมงาน ซับผีวิวปั่นของทีมงานโปรโมทช่อง ที่มีศักยภาพ เขาถึงได้มีการขายซับขายวิวเอาวิวเท่านี้เท่าไหร่เอายอดผู้ติดตามเท่านี้ราคาเท่านี้จะเอาเท่าไหร่ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามั่นใจเลยว่า ถ้าใครไม่ยิง ad ไม่มีทีมงานโปรโมทช่อง ช่องเราก็จะ น้อยคนนักที่จะมาติดตามผู้หญิงบ้านๆผู้หญิงธรรมดา ใช้ชีวิต แบบไลฟ์สไตล์ ยากมาก ยากจริงๆอย่างเราเห็นป่ะช่องต้อม Lifestyle Channel อ่ะ อยู่ไงก็อยู่งั้นอ่ะ กี่ปีมาแล้วอ่ะ 2,000 กว่าชั่วโมง2,000 กว่า sub ใช่ 2,000 กว่า sub 2,000 กว่า sub แล้วยอดชั่วโมงก็สะสมในยอด ใน Analytics นะ 2,000 กว่าชั่วโมง ต้อม Lifestyle Channel มีแต่ตอนนี้ปล่อยคลิปสั้นอย่างเดียวคลิปยาวนานๆจะปล่อยที นี่คือสิ่งที่ระบบแพลตฟอร์ม ที่พวกเราต้องเรียนรู้มายาโซเชียล เข้าใจใช่ไหม บางสิ่งบางอย่างที่เห็นโอ้นั่นไงผู้ติดตามเต็มไปหมดเลยนั่นไงเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่ผู้ติดตามเต็มไปหมดเลย เขาทำยังไงต้องเรียนรู้ว่าเขาทำยังไง เงินต่อเงินเงินแลกเงินเงินอัดเงิน AI ไม่สนหรอกอย่างที่เราเคยพูดไว้ในอีกช่องหนึ่งอะว่า AI อะมันไม่รู้หรอกว่าเงินตัวนี้ที่มายิง ad เนี่ยเอามาจากไหน มันรู้แต่เพียงว่าถ้าใครจ่ายเงินมันเนี่ยมันก็ทำงานไง AI มันก็คำนวณที่ AI คือ artificial intelligence แปลว่าปัญญาประดิษฐ์ ที่เราเรียกว่าสมองกลที่มนุษย์เราสร้างขึ้นนี่แหละ มันก็มีการแก้ไขปรับปรุงอัลกอริทึมของมันอยู่อย่างต่อเนื่องนู่นนี่นี่นั่นของมัน ปรับปรุงแก้ไข อะไรก็ไม่รู้ ทีนี้ทุกครั้งที่มีการปรับปรุงแก้ไขมันก็มีผลต่อช่องพวกเราเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาที่ระบบมันจะเพี้ยนไปเงี้ย เอ้าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่มีใครเห็นคลิปสั้นเลยสักคนเดียว ปล่อยไปเนี่ยเป็นแบบคลิปสั้นที่อัดเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมไม่มีใครเห็น หมายความว่า เขาเคยพูดว่าที่ทีมงานเขาบอกว่าให้เราทำ short video ที่เหลือเขาจะจัดการเอง ถ้าใครอ่านแล้วเห็นตรงนี้จะรู้เลยว่า อ้าว แสดงว่ามันเอาลิงก์ของพวกเราอะ ส่ง ไปปล่อยไว้ มองไหนก็แล้วแต่ แต่เป็นการจัดการของ AI เฮ้ยปล่อย short video ไปทำไมไม่มีใครเห็นว่ายังเป็นศูนย์อยู่เลย <laughs> วันรุ่งขึ้นมีหนึ่งวิวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นจำไว้ว่า AI มันทำงาน ก็เหมือนบอกใครที่ฟอกเงินน่ะ AI มันก็ไม่รู้หรอก โอ้โหแบบ คือยิ่งเป็นแบบว่าธุรกิจสีเทาดำเอาเงินมาฟอกนะ ปั้นให้คนคนหนึ่งดังได้ ปั้นให้คนคนหนึ่งสามารถมีชื่อเสียง ได้ แต่ มันจะเป็นวิวปั่นซับผี เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก เข้าใจใช่ป่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จัก พอเกิดเรื่องอะไรที่เป็นกลุ่มๆ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ถ้าเป็นกลุ่มนะอาจจะรู้จัก เพราะว่ามันจะเป็นกลุ่ม ถ้าอย่างกลุ่มพวกปลูกผักเนี่ย พวกเราก็จะรู้จักกันในกลุ่มเป็นอย่างดีว่าใครทำอะไรทำที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร พวกเราจะรู้ นะ เข้าใจใช่ไหม คลิปนี้ก็ลงช่องต้อมชฎาปลูกผักสวนครัวนี่แหละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ1สมอง2มือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ท่องเอาไว้ วันนี้รวยพรุ่งนี้จน วันนี้จนพรุ่งนี้รวย วันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก พรุ่งนี้เราล้มป่วย วันนี้เราคุยอยู่กับเพื่อนๆเนี่ย พรุ่งนี้คืนนี้หลับไปไม่ตื่น มันเอาอะไรแน่อะไรนอนไม่ได้ วันนี้มีงานทำพรุ่งนี้ตกงานก็มี วางแผน B เอาไว้ แผน2มีแผน1ก็ต้องมีแผน2นะจ๊ะทุกคน ดูแลสุขภาพให้ดี จนกว่า จะหมดอายุไขนี่แหละ ไปละทำงานต่อ แค่นี้นะ